ตม.ลาวออกมาแถลงการณ์ชี้แจงแล้วพร้อมยืนยันว่าตม.ลาวเฮ็ดถูกแล้วและขอโยนความผิดทั้งหมดให้กับนักท่องเที่ยวไทยเพียงฝ่ายเดียว ซึ่งก็เอิ้นได้ว่ากลายเป็นหนังคนละม้วนอย่างทันทีต่อกับกรณีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวลาวแต่สุดท้ายก็เจอเจ้าหน้าที่ตม.ลาวปรับไหมเงินไป ห้าพัน บาทหรือประมาณ สามล้านสองแสนกีบและได้กลายเป็นกระแสข่าวโด่งดังในทั่วสังคมลาวไทยในก่อนหน้านี้พร้อมนั้นก็มีคนไทยคนลาวจำนวนหลายต่างก็เรียกร้องต้องการให้เจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้รีบฟ้าวออกมาชี้แจงแก้ข่าวอย่างโดยไวเพื่อจะบ่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวลาวและด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เองจึงได้เฮ็ดให้มาล่าสุดสดๆร้อนๆในตอนเช้าของมื้อนี้วันที่ยี่สิบพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม อิงตามการรายงานจากสื่อสำนักข่าวลาวได้มีการรายงานว่าทางด้านท่านพันโทกีโดนกีวงไซห้องหัวหน้าคณะคุ้มครองด่านหัวหน้าด่านตม.สากลมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งได้มีการออกมาแถลงการณ์ชี้แจงด่วนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังเป็นกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งจากสังคมลาวและสังคมไทยเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่ตม.ลาวที่ด่านสากลขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งมีการเอิ้นเก็บเงินจำนวน ห้าพัน บาทหรือประมาณ สามล้านสองแสนกีบจากนักท่องเที่ยวประเทศไทยที่บ่ได้มีการจำกาเข้ามาสปป.ลาวในตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาโดยทางนี้ทางด้านท่านหัวหน้าด่านตม.ก็ได้มีการออกมาชี้แจงต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ต่อกับกรณีนี้ทางด้านตำรวจกวดกาคนเข้าออกเมืองประจำอยู่ขาออกได้มีการกวดกาหนังสือผ่านแดนของนางนาภาพรสุขเกษมซึ่งเป็นสัญชาติไทยโดยทางด้านเจ้าหน้าที่ตม.ลาวแม่นเห็นว่าหนังสือผ่านแดนดังกล่าวของผู้เกี่ยวแม่นถือว่าบ่มีการประทับตาแจ้งเข้าสปป.ลาวซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายว่าด้วยการเข้าออกและการคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่สปป.ลาวในฉบับเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสพช ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายและต้องมีการถูกปรับไหมสองล้านกีบหรือประมาณ สามพัน บาทอิงตามมาตราที่ สิบสอง ของดำรัสว่าด้วยการปรับไหมและการนำใช้มาตรการอื่นต่อผู้ละเมิดกฎหมายและระเบียบการเกี่ยวกับการเข้าออกและการคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่สปป.ลาวในฉบับเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับลบลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิ เอ็ด แต่จังใดก็ตามโตกับกรณีคลิปวิดีโอที่นักท่องเที่ยวไทยได้โพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ตม.ลาวมีการเอิ้นเก็บเงินจำนวน ห้าพัน บาทโดยในเบื้องต้นนั้นเป็นเพียงการอธิบายของเจ้าหน้าที่ตม.ลาวเพื่อให้นักท่องเที่ยวไทยรับทราบโตกับกฎระเบียบและจากนั้นเจ้าหน้าที่ตม.ลาวก็ได้ทำการเชิญผู้เกี่ยวเข้าไปห้องการตามระเบียบการเพื่อเป็นการดำเนินการสืบสวนสอบสวนพร้อมนั้นก็มีการเก็บกำข้อมูลในเบื้องต้นจึงสามารถรับรู้ได้ว่าหนังสือผ่านแดนพาสปอร์ตของผู้เกี่ยวแม่นบ่มีการประทับตาแจ้งเข้าสปป.ลาวจริงซึ่งถือเป็นการเข้าเมืองอย่างละเมิดกฎหมายว่าด้วยการเข้าออกและการคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่สปป.ลาวในมาตรา ห้าสิบสอง ข้อหนึ่งและจะมีการถูกปรับไหมเป็นจำนวนเงินถึงสองล้านกีบหรือประมาณ สามพัน บาทโดยอิงตามดำรัสว่าด้วยการปรับไหมและนำใส่มาตรการต่อผู้ละเมิดกฎหมายหรือบ่ประทับตาแจ้งเข้าออกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดคนเข้าออกเมืองประจำด่านชายแดนและสนามบินสากลบ่ว่าจะเป็นพลเมืองลาวคนต่างดาวคนต่างประเทศและคนบ่มีสัญชาติที่มีการเดินทางเข้าออกสปป.ลาวโดยผ่านด่านชายแดนและสนามบินสากลที่ทางด่านทางการลาวกำหนดไว้แม่นผู้เกี่ยวจะต้องถูกปรับไหมสองล้านกีบพร้อมทั้งเฮ็ดบทบันทึกและมีการศึกษาอบรม และนอกจากนี้ทางด้านหัวหน้าด่านตม.ลาวก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมพร้อมยืนยันว่าในตัวจริงเจ้าหน้าที่ตม.ลาวได้มีการปรับไหมเงินกับผู้เกี่ยวนักท่องเที่ยวไทยเป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสน กีบโดยอิงตามการเสนอของผู้เกี่ยวและทางด้านฝ่ายเจ้าหน้าที่ตม.ลาวก็มีการเห็นดีนำซึ่งถือเป็นการปฏิบัตินโยบายผ่อนผันโตกับผู้เกี่ยวซึ่งพวกเฮาตำรวจลาวก็บ่แม่นเอาการปรับไหมเป็นหลักแต่ถือเอาการศึกษาอบรมกล่าวเตือนการอธิบายให้เข้าใจต่อกฎหมายระเบียบการเป็นสำคัญพร้อมทั้งก็ได้มีการดำเนินประทับตาแจ้งเข้าออกสปป.ลาวให้กับผู้เกี่ยวแล้วเพื่ออนุญาตให้เดินทางออกสปป.ลาวในวันเดียวกันและพร้อมนั้นในโอกาสนี้ทางด้านท่านพลเอกกีดอนกีวงไซหัวหน้าด่านตม.ลาวจึงมีการเรียกร้องมายังบรรดาผู้โดยสารโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยที่มีการเดินทางเข้าออกสปป.ลาวโดยผ่านด่านชายแดนหรือสนามบินสากลแม้ต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบการอย่างเข้มงวดก็คือการแจ้งเอกสารเดินทางของตนเองต่อกับเจ้าหน้าที่ตม.ลาวประจำด่านด้วยตนเองในทุกครั้งและต้องมีการกวดกาคืนอย่างละเอียด
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนล นะครับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพี่น้องฝั่งสปป.ลาวแล้วก็พี่น้องคนไทยเฮานะครับ พี่น้องครับก็ได้ ขอสรุปนะครับได้บทสรุปเรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่นักท่องเที่ยวไทยนะครับที่ไปเที่ยวสปป.ลาวแล้วก็ตอนเข้าไปนะครับก็มีผู้จัดการ ธุระทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเอาพาสปอร์ตนะครับไปปั๊มไปประทับตาเข้าเมืองเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าตอนเข้าไปสะดวกครับแต่ตอนมา ก็คือมีปัญหานะครับคือว่ามีอยู่ผู้หนึ่งที่ว่าได้ประทับตาเนาะพี่น้องเนาะที่นี่ทางการของลาวนะครับหัวหน้าด่านเพิ่นก็ออกมา ให้ให้ข่าวนะครับเพิ่นก็ออกมาบอกแล้วเรียบร้อยแล้วว่าความผิดนี่เป็นของคนไทยนะครับเป็นของนักท่องเที่ยวไทยเต็มๆนะครับ ก็โอเคอยู่ครับก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับที่เฮาเข้าเมืองโดยบ่ได้ประทับตานะพี่น้อง นะก็ยอมรับในข้อนี้นะครับ ว่าเฮาก็ผิดอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็บ่ได้บอกว่าบ่ผิดนะพี่น้องแต่นะครับ สิ่งที่สิเว้าก็คือว่า หนึ่งนะครับการที่สิเข้าเมืองเหมือนว่าพี่น้อง คือจังมีคนอื่น เอาพาสปอร์ตเข้าไปประทับตาได้ผมก็ยังแปลกใจนะครับผมบ่เคยเห็น ด่านที่สปป.ลาวนะพี่น้องเพราะผมบ่เคยข้ามไปนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศตัวทั่วไปนะพี่น้องเขาต้องถือพาสปอร์ตเพื่อที่สิไปเข้าแถวเรียงคิวนะครับที่ที่ต้องเอาพาสปอร์ตไปปั๊มวีซ่าเข้าเมืองแม่นบ่พี่น้องแล้วก็ต้องสแกนตาแม่นบ่ครับต้องสแกนหน้าสแกนตาเฮาเรียบร้อย เขาก็เบิ่งหน้าเบิ่งตาเปิดพาสปอร์ตว่าถูกต้องบ่ นะครับเขาก็จังสิอนุญาตให้เฮาเข้าได้แม่นบ่พี่น้อง มันเป็นแบบนั้นบ่ครับเอ้าผมก็เลยมาแปลกใจว่าลาว คือ บ่เฮ็ดแบบนั้นหรือว่าเฮ็ดบ่พี่น้องก็บอกผมมาได้เด้อครับผมบ่ฮู้คือกันนะครับเพราะว่าเข้าไปโดยที่ บ่ได้ ปั๊มพาสปอร์ตบ่ได้ประทับวีซ่าเข้าไปเนี่ยนะครับเข้าไปได้โดยวิธีใด นะพี่น้องนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเพราะว่ามันต้องผ่านมันต้องผ่านกระบวนการนี้อยู่แล้วแม่นบ่ครับในเมื่อคุณ ประทับตา แล้วแม่นบ่ครับก็ต้องมีการตรวจตรวจแม่นบ่ครับว่าโน่นนี่นั่น แล้วที่นี่ผมก็นี่แหละเรื่องที่แปลกใจก็คือว่าปล่อยผ่านเข้าไปได้จังใดนะครับพาสปอร์ตให้คนอื่นเอามาเฮ็ดแทนได้อยู่ตินะครับพี่น้องแบบนี้ ก็ทอก็ว่าผู้ใดก็เฮ็ดได้ตัวแบบนี้แม่นบ่ครับ แล้วจะหน้าตาพาสปอร์ตจะ กับคนกับหน้าตานี่บ่คือกันก็สิปล่อยกันเข้าไปได้อยู่ติครับ แม่นบ่พี่น้องผู้ใดก็ปลอมมาได้ตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ ข้อที่สองนะครับ เพิ่นบอกว่า อ่า ปรับเงินนะครับ ปรับเงินครับ คิดเป็นเงินกีบนะครับ เงินก็คือคิดเป็นเงินกีบ แต่ว่าอยู่ด่านเพิ่นเอิ้นเอาเป็นเงินบาทไทย ห้าพัน พี่น้อง นะครับ แต่ว่า ในกฎหมายของลาวบอกว่าปรับเป็นเงินกีบอยู่เท่าไหร่ครับ ประมาณ อ่า เจ็ดแสนบ่ครับ เจ็ดแสนกีบแม่นบ่ครับ พี่น้อง เจ็ดแสนกีบ แล้วคิดเป็นเงินเงินบาทไทยก็ประมาณ อ่า สามพัน เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ในเมื่อพวกเจ้าคิดเป็นเงินกีบ พวกเจ้าคือบ่เอิ้นเป็นเงินกีบครับ เจ้าคือเอิ้นเอาเป็นเงินบาท นะครับ แล้วเอิ้นเกินจำนวนที่ว่าเป็นค่าปรับ คือบ่บอกเลยว่า เอ่อ คุณเข้าเมือง เจ้าเข้าเมืองมาโดยที่บ่ได้ประทับตา เจ้าถือว่าผิดกฎหมายจังซั่นจังซี่ ปรับเป็นเท่านั้นกีบ เท่านี้กีบ เจ้าคือบ่บอกจังซั่นครับ อ่า ก็คือส่อไปถึงการที่สิต้อง มีการทุจริตได้ล่ะซั่นนะพี่น้องแม่นบ่ครับ ถ้าไปบอกเป็นเงินบาท เพราะบ้านเจ้าบ่ได้ใช้เงินบาทนี่ครับ บ้านเจ้าเป็นสกุลเงินกีบ บ่แม่นเงินบาท เงินบาทคือของประเทศไทย พวกเจ้าเป็นลาว เป็นประเทศลาวคือใช้เงินกีบแม่นบ่พี่น้อง นะครับ เข้าใจอยู่ครับว่า อ่า เงินบาทอยู่ในบ้านเมืองพวกเจ้าก็ใช้กัน แต่ว่ามันบ่เป็นสกุลเงินของพวกเจ้า แต่พวกเจ้าคือ ทางราชการคือเอิ้นเอาเงินเป็นเงินบาทแม่นบ่พี่น้อง ถ้าเสียค่าปรับแม่นบ่ครับ คือบ่เอิ้นเอาเป็นเงินกีบครับ ถือว่าพี่น้องนะครับ คือบ่เอิ้นเอาเป็นเงินกีบ นี่แหละมันเลยส่อพิรุธนะครับ ส่อพิรุธแล้วเอิ้นก็เอิ้นเกินจำนวน แล้วก็นักท่องเที่ยวเพิ่นบอกว่า เข้าไปแล้วก็ยังมีการไปต่อรองเอาเท่านั้นเท่านี้ ลดลงมาเหลือเท่านั้นเท่านี้จาก อ่า ห้าพันเป็นสี่พันเป็นสองพันห้าอิหยังทำนองนี้ก็ยังมีแม่นบ่พี่น้อง นะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ อ่า น่า น่าคิดนะครับ เพิ่นบ่ได้โทษคนเจ้าของเลยนะครับ เพิ่นบ่มีการดำเนินเรื่องใดๆกับคนเจ้าของ บ่ได้ชี้มูลว่าผิดว่าถูกอิหยังเลยนะครับ อ่า แต่เพิ่นก็โทษคนไทยอย่างเดียวว่าผิด โยนความผิดมาให้คนไทยนักท่องเที่ยวไทยอย่างเดียวว่านักท่องเที่ยวไทยผิด เข้าใจอยู่ครับว่าผิดกฎหมายบ้านพวกเจ้า แต่ขั้นตอนที่ให้เข้าไปพวกเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน ก็แค่นั้นแหละครับที่สงสัยแม่นบ่พี่น้อง เอาผู้ใดสิไปเที่ยวลาวก็คิดให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คิดให้ถี่ถ้วนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ช่อง Top Lao Story นะครับ ที่ได้ขออนุญาตนะครับนำคลิปมาเผยแพร่ในบางส่วนเนาะครับเนาะ จังใดก็ อ่าต้องขอบพระคุณหลายๆนะครับ พี่น้องก็ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด อ่ากระดิ่งนะครับ ไว้เพื่อที่ได้ บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ